แม่ชีนะขอแนะนำตัวนะว่าแม่ชีน่ะชื่อแม่ชีกมลศรีแซ่ลิมนะอายุแปดสิบเอ็ดแล้วนะแม่ชีมีปัญหาเรื่องดวงตามองไม่เห็นนะแล้วก็ แม่ชีก็ไปหาหมอหมอเขาบอกเป็นต้อหินเขาก็แนะนำให้ผ่านะก็ เสียค่าใช้จ่ายประมาณห้าหมื่นน่ะ แม่ชีก็ไม่ได้ผ่าแม่ชีก็มาเจอยาตัวนี้อ่ะนะได้ไหมมาเจอยาตัวนี้แล้วแม่ชีก็ซื้อยาตัวนี้มาฉันนะแล้ว จากห้ากล่องไปถึงเจ็ดกล่องเนี่ยแม่ชีก็เริ่มมองเห็นแล้วนะเริ่มแม่ชีก็ดีขึ้นมองเห็นน่ะ นะ ก็ขอให้ทุกคนที่ที่มีมีปัญหาเรื่องสายตานะนะดวงตาเนี่ย ให้มากินยาอันนี้นะจะได้มองเห็นเหมือนแม่ชีจะได้สว่างนะตาจะได้หายลูกตาเนี่ยสำคัญนะแม่ชีก็แก่แล้วอ่ะแต่ก็ยังต้องการอยู่อ่ะจะได้ ก็ใช้เอางั้นเถอะนะขอให้ทุกคนเชื่อแม่ชีเถอะแม่ชีนะไม่โกหกหรอกแม่ชีก็บวชมาสิบกว่าพรรษาแล้วนะ เนี่ยอยู่จนทุกวันเนี่ยก็สายตานี่ก็ดีขึ้นแล้วอ่ะ โดยยาอันนี้อ่ะขอแนะนำให้ทุกคนที่ดู วิดีโอเนี่ยนะเชื่อแม่ชีเถอะมารับมาซื้ออันนี้ไปฉันไปกินนะ นะ จะได้หาย จะได้มองเห็น
ป้าบุญช่วยนะคะ ป้าบุญช่วยพิทักษ์กรนะคะ แล้วป้าเป็นโรคเบาหวาน ทีนี้ตาตาฝ้าฟางเป็นต้อกระจก แต่ป้ากินตัวนี้ดีคอนแทคเนาะ ดีคอนแทคแล้วก็อาการดีขึ้น กินเป็นหมดสี่ชุด และอาการดีขึ้น เรากินนี้ไปแล้วก็จะดีขึ้น และอาการดีขึ้น เวลานี้อาการดีขึ้น ตาก็สว่างอะไร
ดีคอนแทคอาหารเสริมสำหรับดวงตา
ดวงตาคุณอ่อนล้าเต็มทีหลังจากผ่านการใช้งานมาตลอดหรือเปล่า ถึงเวลาแล้วที่จะดูแลดวงตาเพื่อสุขภาพที่ดี ดีคอนแทค สุดยอดผลิตภัณฑ์ขายดีอันดับหนึ่งในเอเชีย ด้วยนวัตกรรมนาโนเทคโนโลยี ซึ่งร่างกายดูดซึมได้อย่างรวดเร็ว สารซานโทฟิลและไคลท็อกซาตินที่สกัดจากดอกดาวเรือง จะเข้าไปบำรุงจอประสาทตา และสามารถคงอยู่ในตาเพื่อฟื้นฟูดวงตาได้ดีขึ้น ดีคอนแทค ช่วยบำรุงดวงตา เหมาะสำหรับผู้ที่มีปัญหาสายตาและดวงตา อาทิ จอประสาทตาหลุดลอก ต้อหิน ต้อกระจก จอประสาทตาเสื่อม จอตาเปลี่ยนแปลงจากโรคเบาหวาน สายตาพร่ามัว สายตาสั้น สายตายาว สายตาเอียง ตาบอดสี ตาล้าจากการทำงานหนัก ผู้ที่ใส่คอนแทคเลนส์เป็นเวลานาน ตาแห้ง วุ้นในลูกตาเสื่อม เยื่อบุตาอักเสบ ดีคอนแทค ช่วยส่งเสริมการมองเห็น ช่วยป้องกันจอตาเสื่อม ลดความเสี่ยงการเกิดต้อกระจก ช่วยรักษาการรับสีของตา ดูแลสุขภาพตาเพื่อดวงตาที่ดีด้วยดีคอนแทค